ครับ สวัสดีครับกระผมวิเศษตลับเงินฮะ หรือที่เขาให้ตั้งฉายาว่าสัญญาสายัน ที่เคยมาร้องเพลงให้พี่ๆน้องๆฟังใน YouTube นะฮะ หรือ Facebook ก็มีนะฮะ ได้แชร์ได้ ทำการ แชร์ไปให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกัน หลาย อัลบั้มนะฮะเป็นเงาเสียงของพี่เป้าสัญญา พี่เป้าสายันสัญญา ครับตอนนี้ก็ อยากจะ มาแนะนำสิ่งหนึ่ง ที่เป็นประโยชน์ ต่อพี่ๆน้องๆบ้างครับ วิเศษตลับเงินคนนี้ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพี่ๆน้องๆอยู่นะ สิ่งที่ ทรมานต่อร่างกายและจิตใจบ้างบางครั้งก็หิวบ้าง ก็ปวดท้อง ไม่หิวก็ปวดท้อง เพราะว่าบางครั้งเราไม่เคยรู้จักสิ่งเหล่านี้เลยนะฮะ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่อยู่ไกล จากตัวเราสักเท่าไรนัก เพียงแต่เรายัง ไม่เข้าใจหรือไม่รู้เท่านั้นเองครับ ก่อนที่ผมจะเอ่ยถึงนี้ก็คือ กล้วย น้ำว้าเราเนี่ยนะฮะเป็นกล้วยสุก นี่ก็ทานแล้วก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่จะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะ จะได้ แล้วก็จะได้สิ่งที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งของกล้วยน้ำว้าสุกกินสุกแล้วก็เอาไปทำบดชีเหล่านี้ก็ ดีอีกรูปแบบหนึ่ง กินทานตอน สุก ก็จะได้วิตามิน อีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามาทานตอนดิบหรือกินตอนดิบเนี่ย จะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารและรักษาโรคอื่นๆ ทาง พี่น้อง ปู่ย่าตายายเขาก็เคยทานมาแล้วก็สืบทอดมา จนถึงทุกวันและปัจจุบันนี้นะฮะ กระผมก็อยากจะ ชี้แนะสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับ พี่น้อง ได้ชมนี่ครับดูเลยครับพี่น้องครับนี่อยู่หน้าผมแล้วครับ ครับนี่ครับ กล้วยน้ำว้าครับ เราไม่ต้อง ทำอะไรมากครับ กล้วยน้ำว้าตัวนี้ก็คือ เอาลูกกล้วยมาล้างให้สะอาดก่อนนะฮะลูกกล้วยมาล้างสะอาดก่อน แล้วค่อย ฝาน ฝาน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  ใส่จาน กินวันละ3 เวลา หลังอาหารก็ได้นะฮะ3 เวลาหลังอาหารสัก มื้อละ ลูก เพื่อจะ ให้ยางของกล้วยนะฮะ มาเคลือบในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็มีวิตามินสูง นะฮะ กินแล้วเนี่ยรักษาโรค ได้หลายอย่าง ฮะ เขาบอกมากันอย่างนั้นฮะเป็นปู่ย่าตาทวดเราก็บอกมาอย่างนั้น แล้วก็เลยสืบทอดสืบสาน ทดลองกินแล้วรู้สึกว่าดี ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าดีตัวนี้แปลกมาก โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ กินเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่เป็นยาก็ต้องกินให้เป็นกิจลักษณะ ให้เขามีสารเคลือบในกระเพาะ ไปรักษาเป็นยาง ที่กระเพาะเรา เคลือบ ไว้ ทำให้รักษาโรคกระเพาะ ได้โดย สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำยังไงครับ ไปเลยครับไปดูเลยผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ฮะ ครับ ขึ้นไปดูไกลหน่อยเพราะว่าผมทำไว้ก็ พอได้กินฮะพอได้กินรู้สึกว่า อาการเหล่านี้ ที่เคยเป็นมาก็หยุด ถามว่า 100% ไหม ก็แล้วแต่ ร่างกายของคนนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นะครับ เนี่ยครับพี่น้อง กล้วย โอเคโอเค นี่แหละครับ กินกับเกลือนะฮะกินกับเกลือ ฝานอย่างนี้นะฮะฝานอย่างนี้กินเกลือ ครับกินกับเกลือฝานอย่างนี้แหละครับ กินดิบๆอย่างนี้ฮะ ออกจะฝาดๆสักหน่อยนะฮะ รสชาติจะสดฝาดๆสักหน่อย รู้สึกว่า ดีต่อลำคอ นะ ระยะแรกๆก็จะ กลืนลำบากสักหน่อย ครับพอมากินได้แล้วก็ สุดยอด ให้ทำตามนี้ฮะ หลังอาหาร3เวลา วันละ3ลูก สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับโรคกระเพาะอาหาร ไม่มารังควานท่านอีกใหม่ละ โอเคครับวันนี้ขอจบคลิป แค่นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ